มีน้ำใช้อะค่ะทุกวันเลย
ครับ
แล้วก็แตกทุกวันเลยแตกจะเป็นรายวันอยู่แล้วค่ะจะให้ทำยังไงคะถามประปาหน่อยว่าให้ทำยังไงดี
อืม
จะแก้ไขยังไง เราเดือดร้อนกันมากเลยน้ำไม่มีใช้ทั้งหมู่บ้าน
อืม
แตกเป็นรายวันแล้วค่ะตอนนี้
ครับแล้วอย่างเราทำอะไรนะครับ
เรามีอาชีพเป็นโรงเรียนเสริมสวยด้วยค่ะต้องใช้น้ำทุกวันทั้งลูกค้าและก็นักเรียนค่ะ
แล้วมันแตกทุกวัน แตกทุกวัน
ตอนนี้เริ่มแตกทุกวันละเมื่อก่อนนี้จะเป็นรายสัปดาห์เดี๋ยวนี้แตกทุกวันละจะให้ทำยังไงคะ
ตั้งแต่ช่วงไหน
ตั้งแต่ต้นปีมันเนี่ยค่ะ แต่ต้นปีมันเนี่ยแตก โอ้โห
ทุกวัน
เกือบทุกวันเลยค่ะ จะให้ทำยังไงดีเนาะ
อืม
ชาวบ้านเดือดร้อนกันมาก
อืม
ค้าขายพวกทำมาหากินกันทุกคนนะคะเนาะจะให้แก้ไขยังไงดี
เขาก็มาขุดเนาะ
ถนนก็เสียหายอย่างเงี้ย
มาขุดมาซ่อมแต่ว่าถนนก็ฝุ่นเยอะทุกวันนะคะ
ชาวบ้านเดือดร้อนปิดแล้วน้องโทรมาจาก
ฝุ่นเยอะแล้วแตกแบบว่า
ตั้งแต่ตี 5 เนาะ
ห่างกันไม่กี่ระยะไม่กี่เมตรเนี่ยมันบ่อยไปไหมแล้วก็
ยายก็ตื่นตี 5 เนาะ บอกเลยลูก
เหมือนกับว่าจะมา
เดือดร้อนยังไงหนูไม่มีน้ำอาบเลยเนี่ย
เปลี่ยนท่อแล้วป่านนี้ก็ยังไม่มาเลยมาเจาะไว้แล้ว
เจาะไว้แล้วเหรอครับ
เขาเจาะไว้แล้วค่ะ
ค่ะเจาะไว้หมดแล้ว
แต่ยังไม่มาเปลี่ยนเลย
อืม
เป็นเดือนแล้วค่ะมาเจาะตั้งแต่
น้ำประปาแตกอีกแล้วโบ
ธันวาแล้วเนาะ
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่แต่ว่ายังไม่มาทำอะไรเลย
ตอนนี้เราจะทำยังไงดีครับอยากให้เขามาทำยังไง
อยากให้เขามาเปลี่ยนท่อเร็วๆอะค่ะ
อืม
อยากให้มาเปลี่ยนท่อให้เราเร็วๆเพราะว่าเขาโครงการเข้ามาแล้วเมื่อไหร่จะมาทำสักที
อืมแล้วอย่างที่เขาบอกว่าจะเสร็จเมษาเราคิดว่าจะเสร็จทันไหม
จะได้ คิดว่าคงไม่ทันแล้วมั้งเพราะยังไม่เริ่มอะไรเลย
ปีนี้ถามว่าปีนี้จะเสร็จหรือเปล่า
เนาะ
เนี่ยน้ำเป็นอย่างเงี้ยแล้วพอนั่นก็เป็นฝุ่น
อืม
แล้วทีเนี้ยพอขับรถไปขับรถมาขับรถก็เร็วกันด้วยนะคะพอสาดน้ำก็ว่าเราหาว่าเดี๋ยวรถเลอะบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูขายของอยู่ตรงนั้นอ่ะเดือดร้อนไหมก็เดือดร้อน
อืม มันเป็นอะไรคุณ
มันเป็นฝุ่นนะคะฝุ่นแบบฟุ้งเลยค่ะ
แล้วเขามาซ่อมไม่ดีหรือว่าไง
คือเหมือนกับแบบว่าพอขุดมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นแบบดินโคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย
อืมพอมันแห้ง
แล้วมันแห้งมันก็เป็นฝุ่น
ฝุ่นเยอะมาก
ฝุ่นเยอะมากค่ะเหมือนแบบ
แล้วเขาไม่มาราดซีเมนต์ให้เหรอรอ
ก็มานะมาแต่ว่า
เนี่ยก็เนี่ยอย่างวันนั้นที่ร้านเนี้ยแตกเนี่ยก็มาทำให้อย่างเงี้ย และร้านเขาก็ทรุด